เอามา test มา test ที่สี่โอห์มกันต่อนะครับเดี๋ยว มาดูไฟตกเลยกี่โวลต์ได้กี่แอมป์นะครับ หนึ่งสองสาม ร้อยยี่สิบหกโวลต์ยี่สิบเจ็ดแอมป์นะครับ หนึ่งสองสาม ยี่สิบแปดแอมป์นะครับ หนึ่งสองสาม ยี่สิบเก้าแอมป์ร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ หนึ่งสองสาม ยี่สิบเก้าแอมป์นะครับ กระแสสูงสุดที่ยี่สิบเก้าแอมป์เดี๋ยวมาดูไฟตกไฟตกเหลือกี่โวลต์ เหลือร้อยยี่สิบสองโวลต์ หนึ่งสองสามจะดูกระแส ยี่สิบเก้าจุดแปดแอมป์สามเกือบสามสิบแอมป์นะครับ โอเค test แค่นิดหนึ่งที่สี่โอห์มครับ ยี่สิบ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 เก้าจุด ยี่สิบเก้าจุดแปดจะเอาไฟที่มันตกต่ำที่สุดก็คือประมาณร้อยยี่สิบสองโวลต์ครับ ก็คือยี่สิบเก้า จุดแปดคูณที่ เอ่อ ตกต่ำที่สุดก็คือเหลือร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับ ก็สามพันหกร้อยสามสิบห้าวัตต์นะครับ กำลังวัตต์ มันไม่ได้แค่นี้นะ นะครับ มันเป็นที่ไฟบ้านผมมันไม่พอเองนะครับ นะ ก็ <coughs> ประมาณนี้ครับนะ กำลังวัตต์มันถึง สี่พัน สบายสบายอยู่แล้วครับถ้าไฟบ้านมันไม่ตก แต่อันนี้มันตกเยอะนะครับเพราะว่ามันกินขาเข้ายี่สิบเก้าแอมป์เหมือนกัน จ่ายออกยี่สิบเก้ากินก็ยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งหม้อแปลงทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นะแต่อย่าอย่าอย่าลืมนะครับว่า switching เขาจ่ายออกมายี่สิบเก้าแอมป์แต่เป็นกระแส ดี ซี เป็นกำลังวัตต์ที่จะต้องเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นหม้อแปลงนะครับกระแส เอ ซี output มันจะเยอะนะครับ